คืนอันเงียบงันถูกฉีกกระชากด้วยเสียงโลหะเสียดแหลม ประกาศว่าหายนะล้างเมืองเริ่มขึ้นในพริบตา สะพานบอสฟอรัสอันยิ่งใหญ่ หักขาดกลางลำร้อยพันตันคอนกรีตกับเหล็กร่วงกระแทกลงเบื้องล่างอย่างโหดร้าย ทะเลมามารากับดุเดือดผุดเป็นกำแพงน้ำมหึมา พุ่งกลืนท่าเรือเอมิเนเหนือจนมิดหายไปต่อหน้าต่อตา หอคอยกาลาตาสัญลักษณ์พันปีของประวัติศาสตร์ เอ็นเอียงอย่างน่าหวาด ก่อนแตกเป็นฝุ่นปนคลื่นทะเลในทันที ผู้คนนับหมื่นกรีดร้องสิ้นหวัง วิ่งหนีสุดชีวิต ราวกับมัจจุราชไล่จี้อยู่ด้านหลังไม่ห่างแม้ก้าวเดียว พื้นดินไม่ใช่พื้นแข็งอีกต่อไป รอยแยกยักษ์อ้าปาก กลืนตึกสูงทั้งหลังหายวับราวถูกงาบเข้าไปทั้งก้อน รอยเลื่อนนอร์ทอานาโตเลียตื่นจากหลับยาว ปลดปล่อยพลังที่สะสมมาหลายร้อยศตวรรษอย่างไร้ความปราณี แม้แต่ฮายาโซเฟียอันสง่างามก็สั่นสะท้าน เศษชิ้นส่วนหนักๆ เริ่มหล่นจากโครงสร้างโบราณลงมาไม่หยุด น้ำเค็มเย็นจัดไหลท่วมถนน เปลี่ยนถนนที่คึกคักให้เป็นแม่น้ำมรณะ กวาดทุกสิ่งที่ขวางหน้าไปหมด การระเบิดก๊าซเกิดต่อเนื่องสว่างวาบทั่วฟ้า กลายเป็นภาพนรกบนดินที่ไม่มีใครหนีพ้นได้เลยสักคน เรือบรรทุกน้ำมันควบคุมไม่อยู่พุ่งชนฝั่ง บดบ้านริมทะเลพังยับราวทำจากกระดาษบางๆ ในเสี้ยววินาที ผู้โดยสารนับพันในอุโมงค์รถไฟใต้ดินมามาลายต้องเผชิญความมืด และสายน้ำเชี่ยวกรากที่ถาโถมเข้ามา ปรากฏการณ์ดินเหลวทำให้อพาร์ตเมนต์สูงค่อยๆ จมลงดิน ราวกับถูกดูดด้วยทรายดูดอย่างช้าๆ แต่แน่นอนมองจากฟ้าอิสตันบูลลุกไหม้ท่ามกลางสายน้ำ เป็นภาพวุ่นวายของความพังพินาศสิ้นเชิง และเมืองที่ย่อยยับ ยอดมินาเรตของบลูมอสหักพังถล่มลงลานด้านใน ฝังความหวังสุดท้ายของผู้คนที่กำลังสวดภาวนาไว้ใต้ซาก ทุกเส้นทางหลบหนีถูกปิดตายทั้งหมด เมืองจึงกลายเป็นกับดักยักษ์ที่ทั้งใหญ่โตและถึงตายสำหรับทุกคน เวลาไม่อยู่ข้างมนุษย์อีกแล้ว เพราะทุกวินาทีที่ผ่านไปแลกมาด้วยชีวิตผู้บริสุทธิ์นับพันที่ดับสูญลง นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง นี่คือคำพิพากษาแห่งธรณีวิทยา ที่ถูกคาดการไว้ตั้งแต่อดีตกาลอย่างชัดเจน ยินดีต้อนรับสู่วันสุดท้ายของอิสตันบูล วันที่ประวัติศาสตร์กับความทันสมัยจมลงสู่กาลเวลาไปตลอดกาล คาดเข็มขัดนิรภัยเดี๋ยวนี้ เพราะหายนะเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์เริ่มขึ้น ณ วินาทีนี้ทันที เช้าวันหนึ่งที่สงบทอดตัวเหนือช่องแคบบอสฟอรัส หมอกลอยเอื่อยผ่านมัสยิดโบราณราวกับเวลาหยุดนิ่ง เรือเฟอร์รี่เริ่มแล่นตัดคลื่น ขนผู้โดยสารนับพันข้ามระหว่างเอเชียกับยุโรปเป็นกิจวัตรในทุกๆวัน แต่ลึกลงไปใต้ทะเลมามาราอันเย็นยะเยือก รอยเลื่อนนอร์ทอานาโตเลียกำลังค่อยๆตื่นขึ้นอย่างเงียบงัน ผิวน้ำที่โกลเด้นฮอร์นพลันผุดฟองขาว ปล่อยก๊าซมีเทนจากใต้พื้นดินขึ้นมาอย่างผิดปกติและน่าหวั่นใจ แมวจรในแกรนด์บาซ่าพ่นเสียงขู่พร้อมกัน ขนชันฟูทั้งตัว แล้ววิ่งหนีกระเจิงด้วยความตื่นตระหนกสุดขีด บนท้องฟ้านกนางนวลนับพันหยุดร้องกึกก้อง แล้วบินโกลาหลงมุ่งสู่แผ่นดินด้านในเพื่อเอาชีวิตรอด ที่หอดูดาวคันเดลลี่ เข็มเครื่องวัดแผ่นดินไหวเริ่มส่ายคลั่งพุ่งข้ามเข้าสู่โซนแดงอันตรายขั้นวิกฤต ระบบเตือนภัยล่วงหน้าพยายามส่งสัญญาณ แต่กลับเป็นอัมพาตเพราะสัญญาณรบกวนจากสนามแม่เหล็กลึกลับ แรงสั่นเล็กๆแผ่ขึ้นมาจากใต้ดินทำให้แก้วชาบนโต๊ะสั่นกระทบกันแรงจนเหมือนจะกระเด็นหลุดมือ ผู้คนมองหน้ากันอย่างงุนงง ความเงียบมรณะปกคลุมทุกสิ่ง ก่อนที่นรกจะอ้าปากต้อนรับในเสี้ยววินาที นะเอ่อจู่ๆเสียงคำรามสนั่นก็ปะทุขึ้น ราวกับท้องฟ้าทั้งผืนกำลังถูกฉีกขาดอย่างรุนแรงจนขนลุกไปทั้งตัว พื้นดินใต้เมืองอิสตันบูลกระเพื่อมขึ้นลง สร้างคลื่นคอนกรีตมรณะไหลผ่านเมืองเหมือนทะเลคลั่งบนบก แผ่นดินไหวขนาดเก้าสองโจมตีตรงๆ แรงกระแทกหนักหน่วงกว่าระเบิดฮิโรชิมะนับพันเท่าอย่างไร้เมตตา ตึกระฟ้าย่านเลเวนแกว่งซ้ายขวารุนแรง เหมือนลูกตุ้มนาฬิกายักษ์ที่หลุดการควบคุมและพร้อมล้มทุกเมื่อ กระจกแตกจากตึกสูงร่วงลงเหมือนฝน แทงบาดทุกสิ่งบนถนนด้านล่าง จนเกิดเสียงกรีดร้องระงมไปทั่วฮายาโซเฟียอันสง่างามทนไม่ไหวอีกต่อไป รอยร้าวมหึมาวิ่งฉีกผ่านโดมโบราณอย่างรวดเร็วและน่าสะพรึง โดมหนึ่งในสี่พังถล่ม ลากหินอ่อนหนักหลายตันตกลงมาทับโถงสวดหลักจนแหลกละเอียดต่อหน้าต่อตา มินาเรตทั้งสี่รอบบลูมอสก์หักเหมือนไม้ขีด ท่ามกลางแรงสั่นที่โหมกระหน่ำ ราวพายุลมบ้าคลั่งจัตุรัสสุลต่านอาเมดกลายเป็นสมรภูมิซากปรัก ฝุ่นหนาทึบบดบังแสงอาทิตย์จนมืดเหมือนพลบค่ำทันที พระราชวังทอปกาปีเลื่อนหลุดฐานราก โครงสร้างทั้งหลังดิ่งตรงลงสู่ทะเลมามาราอย่างน่าสยดสยอง แต่สิ่งเลวร้ายที่สุดยังมาไม่ถึง เพราะผืนดินเริ่มกลายเป็นของเหลวอยู่ใต้ฝ่าเท้าของผู้คนในทันใด เขตอัฟจิล่ากลายเป็นหนองยักษ์ ฐานรากอาคารสูญเสียความสามารถรับน้ำหนักไปหมดสิ้นในพริบตา อพาร์ตเมนต์สิบชั้นเอนค้าง ค่อยๆ จมลงสู่ดินเละนิ่มด้านล่างเหมือนถูกดึงให้หายไปอย่างช้าๆ ไม่มีเสียงระเบิดดังสนั่น มีเพียงเสียงครางของอิฐปูนที่กำลังถูกแผ่นดินกลืนกินอย่างเย็นชาและไร้ปราณี รถบัสที่กำลังวิ่งอยู่ถูกดูดบุลงหลุมยุบ ที่เพิ่งอ้าปากกลางถนนราวกับกับดักมรณะไร้สัญญาณเตือน ระบบท่อระบายน้ำแตกกระจายพ่นน้ำเสียสีดำพุ่งขึ้นฟ้าเหมือนน้ำพุพิษที่สกปรกโสมมจนหายใจไม่ออก ท่อก๊าซธรรมชาติแตกฉับพลัน เปลี่ยนบ่อโคลนให้เป็นทุ่งไฟลุกท่วมของความพินาศและความตายทันที สะพานบอสฟอรัสอันเลื่องชื่อ เริ่มส่งเสียงโลหะแตกร้าว จากภาระโครงสร้างที่เกินขีดจำกัดอย่างสุดขั้วเสาสะพานฝั่งยุโรปทนแรงสั่นไม่ไหว แต่ไปจากฐานไต่ขึ้นไปจนถึงยอดเสาราวกับถูกผ่าออกเป็นสองซีก สายเคเบิลแขวนขาดสะบัด ฟาดอากาศเหมือนแส้เหล็ก ตัดรถเคราะห์ร้ายขาดครึ่งทันทีโดยไม่ทันตั้งตัว ช่วงกลางของสะพานทั้งช่วงถล่มลงสู่ช่องแคบ สร้างเสาน้ำพุ่งสูงหลายร้อยเมตร ราวกับระเบิดใต้น้ำทะเลมามาราฉวยโอกาสยกตัวสูง กลืนถนนเลียบฝั่งเคนเนดีที่สวยงามหายไปทั้งเส้นในชั่วอึดใจ กำแพงน้ำเค็มไหลทะลักเข้าพาร์คดูฮาเน กวาดต้นไม้และม้านั่งหินทั้งหมดออกสู่ทะเลเปิดอย่างโหดเหี้ยม ที่ท่าเรือไฮดาปาชา เครนขนาดมหึมาล้มครืนทับตู้คอนเทนเนอร์ยับราวกับกระป๋องน้ำอัดลมบางๆ เรือบรรทุกน้ำมันที่ควบคุม ไม่ได้พุ่งชนย่านที่อยู่อาศัยริมฝั่งคาดึกคอยด้วยความเร็วเต็มพิกัดอย่างบ้าคลั่ง เสียงโลหะกระแทกคอนกรีตดังสนั่น สยองยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่าที่ดังที่สุดจนหัวใจแทบหยุดเต้นในทันที ไฟปะทุจากห้องบรรทุกน้ำมัน เปลี่ยนเรือทั้งลำเป็นคบเพลิงยักษ์ลอยคุกรุ่นท่ามกลางถนนที่ถูกน้ำท่วม ใต้ดิน อุโมงค์มามาราย ถูกแรงดันน้ำบดขยี้ เปิดทางให้น้ำทะเลพุ่งทะลักเข้ามาอย่างรุนแรงไม่หยุด รถไฟความเร็วสูงที่กำลังวิ่งถูกกระแสน้ำมืดมิดกระแทกจนหลุดรางสะบัดไถไปอย่างควบคุมไม่ได้ ผู้โดยสารนับพันกรีดร้องลั่น แต่เสียงทั้งหมดถูกกลืนหายไปกับเสียงคำรามของสายน้ำที่พุ่งกรูเข้ามา น้ำสูงถึงเพดานรถภายในไม่กี่วินาที เปลี่ยนตู้โดยสารให้เป็นโลงเหล็กปิดตายที่ไร้ทางหนีโดยสิ้นเชิง บนพื้นดิน สนามโวดาโฟนพาร์คถล่ม อัฒจันทร์คลืนลงทับสนามหญ้าเขียวชอุ่ม จนแหลกละเอียดต่อหน้าตา หอคอยกาลาตาเอนเพิ่มอีกนิด ก่อนยอมแพ้ต่อชะตา ทะลุพังลงเป็นกองซากหิน และฝุ่นอย่างหมดสิ้น ถนนชันในเบโอลูกลายเป็นสไลด์ของซากปรักเศษอิฐ และรถยนต์ที่ไหลกลิ้งลงอย่างควบคุมไม่ได้ ระบบไฟฟ้าทั้งเมืองล้มเหลว ดับอิสตันบูลให้มืดสนิท เหลือเพียงแสงเพลิงหายนะที่ลุกไหม้เป็นไฟนำทาง ที่สนามบินอิสตันบูลรันเวย์แตกร้าวเป็นร่องลึกทำให้ความพยายามบินหนีครั้งสุดท้ายต้องพังทลายลง หอควบคุมสั่นสะเทือนรุนแรง กระจกแตกกระจาย เหวี่ยงเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินล้มกลิ้งอย่างไร้หนทาง เขื่อนรอบเมืองเริ่มรั่วไหล คุกคามน้ำท่วมซ้อนสองชั้น ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มที่พร้อมกลืนทุกอย่างพร้อมกัน น้ำจากอ่างเก็บน้ำเทอร์คอสล้นคันดิน กวาดหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาด้านล่าง หายไปในพริบตา ศูนย์การเงินเลเวนพังถล่ม ฝังหัวใจเศรษฐกิจของตุรกีไว้ใต้ซาก หินหนักนับตันอย่างไร้ความปราณี ธนบัตรจากสำนักงานที่ถูกทำลายปลิวว่อนตามลม กลายเป็นเศษกระดาษไร้ค่าในโศกนาฏกรรมครั้งนี้ หลังคาโบราณของแกรนด์บาซาร์ถล่ม ฝังประวัติศาสตร์การค้าและวัฒนธรรมอึกทึกนับพันปีลงใต้ซาก ทองคำและอัญมณีกระจายเกลื่อนพื้นสกปรก แต่ไม่มีใครเหลียวแลจะก้มเก็บ เพราะชีวิตสำคัญกว่าเสมอ ทะเลมามารายังคงสูงขึ้น จมเขตคาดึกคอยทั้งหมดใต้น้ำเค็มเย็นจัดลึก ห้า เมตรจนหายวับไป อนุสาวรีย์สาธารณรัฐที่จัตุรัสทักซิมยืนเดี่ยวดาย ท่ามกลางกระแสน้ำบ้าคลั่งที่ไหลเชี่ยวผ่านอย่างรวดเร็ว เรือสำราญหรูถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่งนอนเอียงแตกพังอยู่บนถนนในเมืองเหมือนของเล่นที่ถูกโยนทิ้ง โรงพยาบาลที่แน่นขนัดสั่นสะเทือนรุนแรง แพทย์และคนไข้ตื่นตระหนกพากันหาที่หลบภัยอย่างสิ้นหวัง ระบบดับเพลิงอัตโนมัติไร้ประโยชน์ เพราะท่อน้ำถูกตัดขาดและแตกพังจนไม่เหลือแรงดันแม้แต่น้อย หมู่เกาะพรินซ์นอกฝั่งถูกสึนามิถล่ม ลบวิลลาไม้เก่าแก่ให้หายไปหมดราวไม่เคยมีอยู่มาก่อน ไม่มีเส้นทางหนีเหลือแล้ว อิสตันบูลถูกล้อมด้วยทะเลและไฟ กลายเป็นกับดักสมบูรณ์แบบสำหรับทุกคน เสียงไซเรนเตือนภัยดังช้าเกินไป กลืนรวมกับเสียงกรีดร้องและคำรามของธรรมชาติที่โกรธเกรี้ยวรอบด้าน สะพานยกระดับบนทางหลวงถล่ม กลายเป็นกำแพงมหึมาปิดเส้นทางหนีหลักของผู้คนที่กำลังแตกตื่น พื้นดินย่านชายฝั่งทรุดลงอีก ห้า เมตร เปิดทางให้น้ำทะเลพุ่งลึกเข้ามาในเมืองอย่างโหดเหี้ยมยิ่งกว่าเดิม ปลาว่ายไปมาอย่างอิสระในล็อบบี้โรงแรมห้าดาวที่ถูกน้ำท่วม เป็นภาพหลอนประหลาดเกินจริงจนขนลุก ห้องสมุดโบราณที่เต็มไปด้วยหนังสือหายากลอยเคว้งไร้ทิศทาง ในน้ำขุ่นโคลนราวกับโลกกำลังแตกสลาย หอคอยสาวกลางทะเลถูกคลื่นทุบจนพังแสงประภาคารดับสิ้นไปตลอดกาลในความมืดอันไร้ความหวัง เรือดำน้ำทหารที่ฐานโกนจึกถูกคลื่นซัดกระแทกชนกัน เกิดความเสียหายโครงสร้างอย่างรุนแรงจนวิกฤต รถดับเพลิงติดคาซากปรัก ไฟสัญญาณยังหมุนวูบวาบอย่างหมดหวัง ท่ามกลางความมืดและความเงียบงัน ฝนเริ่มตกหนักขึ้น ผสมฝุ่นปูนซีเมนต์จนกลายเป็นโคลนสีเทาหนาทึบเกาะทั่วเมืองเหมือนคำสาป ท้องฟ้ากลายเป็นสีม่วงช้ำ สะท้อนเปลวไฟและความเดือดดาลของธรรมชาติที่ปะทุอยู่เบื้องล่างอย่างน่ากลัว ทั้งเมืองสั่นสะเทือนด้วย after shock ครั้งที่สอง ปิดบัญชีสิ่งปลูกสร้างที่ยังยืนค้างอย่างหวุดหวิดให้พังลง สะพานกาลาตาแตกออกเป็นสามท่อน ส่งร้านอาหารด้านล่างดิ่งลงสู่น้ำเย็นมืดดำอย่างไร้เสียงขอความช่วยเหลือ นกพิราบสัญลักษณ์ของเมืองบินแตกกระเจิงด้วยความตื่นตระหนก แต่ไม่มีที่ให้เกาะลงอย่างปลอดภัยอีกแล้ว เสียงคร่ำครวญของมนุษย์ถูกกลบด้วยเสียงครางไม่สิ้นสุดของแผ่นเปลือกโลกที่กำลังขยับตัวอย่างบ้าคลั่ง อิสตันบูล อัญมณีแห่งโลก บัดนี้เหลือเพียงซากปรักจมอยู่ใต้ทะเลน้ำที่กว้างใหญ่และไร้ความเมตตา เมฆฝุ่นมหึมาปกคลุมทั้งเมือง เปลี่ยนเที่ยงวันที่มีแดดให้กลายเป็นค่ำคืนอึดอัดมืดทึบในพริบตา ผู้คนตื่นตระหนกนับล้านหลั่งไหลลงถนน กลายเป็นคลื่นมนุษย์เหยียบกันเอง เพื่อเอาชีวิตรอดอย่างสิ้นสติ เสียงกรีดร้องบาดใจดังสะท้อนทั่วเมือง แต่ไม่มีใครหยุดช่วย คนที่ล้มลงกับพื้นและกำลังถูกเหยียบซ้ำ ทางหลวง อี ห้า เป็นอัมพาตโดยสิ้นเชิง กลายเป็นลานจอดรถยักษ์ที่เต็มไปด้วยซากเหล็กบิดงอและเศษซาก ชายคนหนึ่งร้องไห้ค้างรถที่ถูกทับยับ มือยังบีบพวงมาลัยที่หักแน่นด้วยความสิ้นหวังจนสั่นไปทั้งตัว แม่แม่กอดลูกแน่น พยายามบังฝุ่นที่ทำให้หายใจติดขัด และก้อนหินเศษซากที่หล่นลงมาไม่หยุด ระบบสื่อสารล่มหมด เปลี่ยนมือถือให้เป็นก้อนอิฐไร้ค่าในมือคนสิ้นหวังที่ตะโกนหาความช่วยเหลือทุกที่ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีข่าวสาร ความกลัวแพร่เร็วยิ่งกว่าไฟที่กำลังลุกลามและควบคุมไม่ได้ทั่วทั้งเมือง ปั๊มน้ำมันระเบิดต่อเนื่อง เกิดโดมิโนเพลิงเผาผลาญย่านที่อยู่อาศัย ข้างเคียงจนวอดวายไปทั้งแถบ นักดับเพลิงได้แต่ยืนมองอย่างหมดทาง เพราะสายยางไม่มีน้ำเหลือ พอจะดับไฟที่โมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง รถพยาบาลติดคาซากปรัก ไซเรนหอนแผ่วๆ ก่อนเงียบดับลงท่ามกลางความสิ้นหวังและความว่างเปล่า ตำรวจพยายามคุมสถานการณ์ แต่ถูกฝูงชนที่แตกตื่นพุ่งผ่านกวาดหายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับคลื่นถาโถม พวกปล้นเริ่มทุบกระจกหน้าร้าน แย่งอาหารกับน้ำกันเหมือนสัตว์ป่า ท่ามกลางถนนที่โกลาหลไร้กติกา สงครามเอาตัวรอดอันโหดร้าย เกิดขึ้นกลางถนนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสวรรค์นักท่องเที่ยว อันสวยงามและคึกคัก
We need more blankets over here.
โรงพยาบาล สนามถูกตั้งแบบลวกๆ แต่ถูกถาโถมจนล้นด้วยผู้บาด เจ็บสาหัสนับพันที่ไหลเข้ามาไม่หยุด
I need O-neg, stat, move.
เลือดผสมกับน้ำฝนไหลเป็นสายสีแดง คล้ำบนถนนยางมะตอยที่แตกร้าวและขรุขระอย่างน่าสยดสยอง เรือเฟอร์รี่ถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่ง นอนเกยติดอยู่กลางจัตุรัสเมืองอย่างช่วยตัวเองไม่ได้และไร้ทางไปต่อ น้ำทะเลจากบอสฟอรัสไหลท่วมระบบรถไฟใต้ดิน เปลี่ยนสถานีรถไฟให้เป็นถังเก็บน้ำใต้ดินยักษ์ในพริบตา ที่สถานีเยนีกาปึกระแสน้ำกวาดทุกอย่างไปหมด ตั้งแต่ม้านั่งรอไปจนถึงตู้ขายตั๋วอัตโนมัติทั้งแถว ผู้คนที่หลบอยู่ใต้ดินเพิ่งรู้ว่าพวกเขาล็อกตัวเองเข้ากับกับดักมรณะที่ไม่มีทางออกเหลืออยู่อีกแล้ว ลำแสงไฟฉายส่องทะลุความมืด เผยใบหน้าช็อกค้างที่กำลังมองหาทางรอดจากอุโมงค์อย่างสิ้นหวัง ระดับน้ำสูงขึ้นเร็วเกินไป และอากาศในอุโมงค์ใต้ดินก็ลดลงทุกนาที จนหายใจเริ่มติดขัดมากขึ้นเรื่อยๆ บนผิวดินอาคารอพาร์ตเมนต์ยังคงถล่มต่อเนื่อง เพราะพื้นดินอ่อนแอไม่อาจรับน้ำหนักพวกมันได้อีกแล้ว เสียงระเบิดดังสนั่นจากเขตอุตสาหกรรมสารเคมีพิษรั่วไหลปนเปื้อนสิ่งแวดล้อมและอากาศรอบเมืองทันที เมก๊าซพิษสีเหลืองแผ่กระจาย บังคับให้ผู้คนปิดจมูกแล้ววิ่งหนีด้วยความตระหนกอย่างสุดกำลัง ฝนกรดเริ่มตกเผาผิวหนังของคนที่ไร้ที่กำบังใต้ฟ้าโล่ง ให้แสบร้อนจนแทบทนไม่ไหวในทันที สุนัขจรเห่าเสียงดัง ใส่กองซากปรักที่ยังได้ยินเสียงร้องขอช่วยเหลือแผ่วๆของมนุษย์ติดอยู่ข้างใน ความพยายามช่วยกันเองของชาวเมืองติดขัด เพราะขาดอุปกรณ์ และไม่มีทักษะกู้ภัยที่จำเป็นพอจะเสี่ยงเข้าไป เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยพยายามลงจอด แต่ถูกลมหมุนกระแทกตกดิ่งลงสู่ทะเลเพลิงอย่างสยองเกินบรรยาย ความหวังค่อยๆ ดับเมื่อค่ำลง เหลือเพียงแสงไฟเป็นหย่อมๆจากเปลวเพลิงที่ยังลุกไหม้กระจายทั่วเมือง อุณหภูมิลดหวบ ความหนาวบาดกระดูกโจมตีผู้รอดชีวิตที่เปียกชุ่ม และเหนื่อยล้าจนถึงขีดสุดของร่างกาย ริมฝั่งน้ำทะเลสีดำยังสูงขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆ เลียไต่ขึ้นสู่ที่สูงอย่างช้าๆ แต่ไม่เคยหยุดสักวินาที วิลล่าริมทะเลราคาล้านดอลลาร์ตอนนี้เหลือแค่กองซาก จมอยู่ใต้น้ำมืดขุ่นที่ดูดกลืนทุกอย่างไปหมด มรดกวัฒนธรรมพันปีของอิสตันบูลถูกลบหายทุกชั่วโมงทุกนาที ต่อหน้าสายตามนุษยชาติอย่างเจ็บปวด กำแพงทีโอโดเซียสโบราณพังถล่มบางส่วน ไม่อาจต้านพลังธรรมชาติที่ถาโถมอย่างท่วมท้นได้อีกต่อไป สะพานประวัติศาสตร์ที่เชื่อมสองฝั่งโกลเด้นฮอร์นถูกทำลายหรือจมใต้น้ำจนมิดหายไปอย่างสิ้นเชิง การถูกแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์ทำให้การช่วยเหลือระหว่างฝั่งเอเชียกับยุโรปแทบเป็นไปไม่ได้โดยสมบูรณ์ คลังอาหารถูกน้ำท่วมทำให้เชื้อราและแบคทีเรียเริ่มแพร่พันธุ์ทุกอย่างรวดเร็วในสภาพชื้นแฉะที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ แหล่งน้ำสะอาดปนเปื้อนหมดด้วยน้ำทะเลและน้ำเสีย เสี่ยงเกิดโรคระบาดมรณะครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตคนจำนวนมาก ผู้รอดชีวิตรวมตัวบนดาดฟ้าตึกสูง มองลงไปเห็นเมืองทั้งผืนที่ตอนนี้กลายเป็นทะเลน้ำกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต พวกเขาก่อไฟให้ความอบอุ่น และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เกิดจุดแสงเล็กๆกระพริบอยู่ในความมืดมิด แต่ท้องฟ้ายังคงเงียบงัน ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ เครื่องบินตอบรับเสียงร้องขอความช่วยเหลืออันสิ้นหวังเลยสักนิด บางคนเริ่มสวดภาวนาเสียงพึมพำแผ่วๆ ผสานกับเสียงลมหวีดผวิวที่พัดผ่านราวกับร้องไห้ไม่หยุด อีกหลายคนนั่งนิ่งจ้องมอ ดวงตาไร้วิญญาณ มองเข้าสู่ความว่างเปล่ามืดดำที่หลอนจนจับใจอย่างบอกไม่ถูก ตุ๊กตาหนึ่งลอยค้างอยู่บนผิวน้ำ เตือนทุกคนถึงชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่จากไปตลอดกาลและไม่มีวันหวนคืน ทั้งเมืองดูเหมือนซากเรืออับปางยักษ์ที่ค่อยๆ จมสู่การหลับไหลชั่วนิรันดรใต้ท้องทะเลอย่างเงียบงัน เสาควันดำพวยพุ่งสูง วาดเงารูปทรงสัตว์ประหลาด ตัดกับท้องฟ้าสีเทาหม่นอย่างน่าหวาดผวาและเย็นชา กลิ่นก๊าซไฟไหม้และน้ำทะเลเค็มคลาคลุ้ง กลายเป็นอากาศหนาทึบหนักอึ้งที่หายใจเข้าไปแล้วเจ็บแสบ โครงสร้างธรณีวิทยาของภูมิภาคเปลี่ยนไปตลอดกาลและแผนที่ของอิสตันบูลต้องถูกวาดใหม่ทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง อิสตันบูลไม่ใช่สะพานเชื่อมทวีปอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นรอยแผลที่ฉีกเอเชียและยุโรปออกจากกันอย่างเจ็บปวด ธรรมชาติยึดอำนาจคืน ลบสิ่งที่มนุษย์สร้างด้วยความอุตสาหะมาหลายพันปีของประวัติศาสตร์ให้หายไปแทบหมด การล่มสลายของอิสตันบูลคือคำเตือนเข้มงวดต่อความหยิ่งผยองของอารยธรรมมนุษย์และความก้าวหน้าที่หลงตัวเอง ท่ามกลางซากปรักนาฬิกาหอคอยเรือนหนึ่งหยุดเดินตรงกับวินาทีชี้ชะตาของหายนะอย่างแม่นยำจนน่าขนลุก เวลาราวกับหยุดนิ่ง เปิดทางให้ความเงียบชั่วนิรันดรของความตาย และการทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงเข้าครอบงำ เสียงจอแจของเมืองที่เคยคึกคักหายไปหมด เหลือเพียงเสียงคลื่นซัดแผ่วๆกระทบซากเมืองซ้ำแล้วซ้ำเล่า อิสตันบูลไม่ตาย แต่มันกำลังแปรสภาพเป็นการมีอยู่รูปแบบใหม่ที่เจ็บปวดและโหดร้ายยิ่งกว่าเดิม ผู้รอดชีวิตจะพกความทรงจำของวันนี้เหมือนบาดแผล ที่ไม่มีวันหายดีอย่างแท้จริงตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ พวกเขาคือพยานวันสิ้นโลก คือผู้บันทึกบทอันมืดมนที่สุดบทหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และเมื่อรุ่งอรุณมา แสงอาทิตย์ส่องเผยเมืองที่เปลี่ยนไปตลอดกาลและไม่อาจย้อนคืนดังเดิมได้อีกต่อไป ยุคใหม่เริ่มจากเถ้าถ่าน ยุคแห่งการเอาตัวรอดและการปรับตัวให้เข้ากับโลกใบใหม่ที่โหดร้ายกว่าที่เคย ทะเลคือผู้ชนะ แต่เจตจำนงมนุษย์ยังไม่ดับ มันวาบไหวแผ่วๆในราตรีสิ้นหวังที่ดูไม่รู้จบและมืดมน เรื่องราวอิสตันบูลจมทะเลปิดฉากลง แต่ความทรงจำอันหลอนใจจะคงอยู่ตลอดกาลไม่มีวันเลือนหาย อรุณสางเหนือเมืองที่ตายแล้ว แสงทองส่องเจิดจ้าเหนือซากเงียบงันที่พังพินาศและไร้ผู้คนเหลืออยู่ มัสยิดอันโออากลายเป็นเกาะเดียวดาย ยืนเงียบสงัดท่ามกลางทะเลน้ำกว้างใหญ่สุดสายตาและไร้สิ้นสุดใต้ผืนน้ำสีฟ้า ถนนที่เคยคึกคักบัดนี้หลับไหลชั่วนิรันดรในความเงียบลึกดำราวกับถูกกลืนไปตลอดกาลผู้รอดชีวิตยืนบนเนินเขาสูง มองย้อนกลับไปยังสถานที่ที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นบ้านของพวกเขาอย่างเงียบงัน เรือบรรเทาทุกข์นานาชาติเข้าอ่าว นำความหวังเปราะบางและเสบียงมาสู่ผู้ที่ยังมีลมหายใจหลงเหลืออยู่ อิสตันบูลกลายเป็นแอตแลนติสแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตำนานโศกนาฏกรรมที่จมลึกใต้น้ำไปตลอดกาล ธรรมชาติพิสูจน์อำนาจเด็ดขาดของตน แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เป็นเพียงแขกชั่วคราวบนดาวเคราะห์ใบนี้เท่านั้น นี่คือคำเตือนที่เข้มงวดและโหดร้ายต่อโตเกียว นิวยอร์ก และทุกมหานครชายฝั่งอื่นๆทั่วโลกโดยไม่เว้นใคร เราจะสร้างขึ้นใหม่ได้ แต่รอยแผลลึกของวันนี้จะไม่มีวันจางหายไปจากความทรงจำของผู้คนอย่างแท้จริง ลาก่อนอิสตันบูล จุดตัดของโลกที่ประวัติศาสตร์และมหาสมุทรได้ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในที่สุด